สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะไปโดดน้ำนะครับผมที่แก่งกระจานกันนะครับนี่พี่นนท์นะครับผม ไปโดดน้ำกันนะครับผมวันนี้ พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนครับพักผ่อน ไม่รู้จะพักผ่อนหรือจะเหนื่อยหนักกว่าเดิม
จะเหนื่อยหนักกว่าเดิม
ใช่เล่นน้ำมันนะครับวันนี้ไปโดดน้ำกัน นี่พี่ต้าครับพี่ต้าเกือบ
ทำไมหน้าเป็นงั้นพี่
หน้าส้นตีน
พี่ต้า เดี๋ยวโดดน้ำพื้นที่ที่เราจะโดดนะครับผมพี่นนท์กับพี่ต้านะครับผมเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมนะครับผมนี่เตรียมพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมโดดแล้วนะครับผมไปกันไหมไปกันนะครับผม1 2 3โอ้โห โอ้เป็นไงเป็นไงเป็นไง ยังอยู่ดีเป็นไงยังอยู่ดียังอยู่ดี โอ้โหสุดยอดน้ำเย็นมากนะครับผม น้ำเย็น นะเดี๋ยวไปดูพี่นนท์กับพี่ต้าลอยกันนะครับผม
สวัสดีจ้า
พี่ต้าพี่ต้า
ชีวิตนี้กูต้องการอะไรแล้ว
เย็นสบาย โอ้
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนแก่งกระจานครับ
อ๋อ
River Tail
อะไรนะพี่ต้า
River Tail
ริเวอร์เทลนะครับผมมันเย็นมากนะครับคือมันแบบสบายมากอ่ะคือแบบ แก่งกระจานนะครับ ถ้าว่างก็อยากให้ทุกคนได้มากันเที่ยวเมืองไทยนะครับผมอย่าไปเลยต่างประเทศครับถ้าไปต่างประเทศไปฮ่องกงนะครับผู้ชายนะครับผม
มีอะไรครับฮ่องกงมีอะไร
ปิติกะลี่ พี่ต้า เป็นไงบ้าง
น้ำเย็นได้เลยครับพี่ขา
น้ำเย็น พี่นนท์ เฮ้ยถ่ายรูป ความลำบากอยู่ตรงนี้นะครับแม่งขึ้นฝั่งไปแล้วโอ้ขึ้นฝั่งไป รอด้วย เนี่ยรอด้วยเฮ้ย รอด้วยรอด้วย โอ้เฮียเสื้อชูชีพคือจะท่วมหัวคุยอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ โอ้ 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 สนุกมากสุดยอด